อ่ะไหนลอง เราจะดูยังไงอะมีเครื่องไหนดูได้ไหม ขอยืมเครื่องดูหน่อยสิ
ยุ่งจริง
เครื่องที่มันดูไม่ได้
ถ้าเข้ายังเดี๋ยวเข้าภาษา
ได้หรอ
ทำไมมันยากจัง
สรุปใครเป็นคนเล่น
เสียงดังมาก
เสียงดังอ่ะ
เบาเสียงได้ไหมอะ
เบาเบา เบาสุดเลย ไม่มีเสียงเลยปะ
ไม่ได้ ไม่ได้มันต้องมีเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมมันต้องมีเสียง
เอ้า
เบากว่านี้อีกได้ไหม
อุ้ยเลย
อ่าได้แล้ว อ่ะ ของนัดจอไม่มาอีกแล้วอ่ะ
แต่มันมีเสียงนะคะ
มันยังไม่ได้แต่งตัวเลยอ่ะ มันเข้ามาตอน10 วิสุดท้ายอ่ะ
นี่เกมอะไร Free Fire
สวยเลย ไม่สวย
ไม่เราต้องพูดดีๆว่าเราไลฟ์สดดี
อุ้ย
คนนี้
สวย
อาจจะยัง
ไม่อันนี้ นัดก็เล่นของนัดป่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมาจอเดียวอ่ะดูดิ
เฮ้ยนี่ของหนู
ใช่แต่ว่ามันไม่เป็นจอนี้ไง
ว่ามัน
ไหนขอดูดิ
มันคืออะไรอ่านว่าอินอะไร
เข้าไปดูยังไงอะ
มันคือลุกอะไร
เยลลี่ ยา
อันนี้ให้
ทำไมต้องเขียนว่าจอบนน้องมนจอล่างน้องนัด
ก็ให้รู้ว่าใครเล่นใครไง
เฮ้ยคนนี้สวยอ่ะ
พี่จะบอกว่าน้องนัดปะทะน้องมน
ก็จะไม่รู้ว่าจอไหนไง
เหรอ
ต้องทำใหม่อะ ไม่แล้วทำไมจอเหมือนกันอยู่อ่ะ
เพราะว่ามันคือแบบเขาเกมมัน fix มา
เกมมัน fix มาว่าต้องเล่นด้วยกันอ๋อเล่นด้วยกันสองคนเหรอ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พี่
ไหนบอก
ทีมอินฟลูเอนเซอร์เดี๋ยวรอบหน้า
อ๋ออินฟลูเอนเซอร์
ขอ ต้องเช็คใหม่ว่ามันเชื่อมกัน
ทำไมของเธอได้
มันค้างไง
ค้าง
อันนี้ให้ อินฟลูเอนเซอร์อะไรมันเป็นแต่งตัวเหมือนนางงาม
เดี๋ยวขอเช็คใหม่
ไม่พี่เราอยากปิดประตูดิมันยังไม่มา
ไหนพี่นัทอะ
ค้างไปแล้วสตาร์ทใหม่
นี่พี่นัทเหรอนัทนัท
ใช่ยังแต่งไม่เสร็จเล
เดี๋ยวนะ
โอ้ยไม่สวยเลยอ่ะ
นะนะ
พี่นัทแต่งไม่มีอะไรเลยมีแต่ผม
อันเนี้ยเล็บหน้าเป็นพี่
อ๋อ มาแล้วยัง
น่าเกลียดไปปะ
ไหนละโปรแกรมไหน
เอาแต่งเป็นพี่ดิ
อะไร
โอ้ยนี่แซ่บไปฉันไม่แต่งตัวอย่างงี้
อ๋อ มันเป็นสองจอเหรอ
เป็นแล้วค่ะ
อ่ะ โอเค
อ่ะ
ได้แล้ว
มีไลฟ์สด
อันนี้คือหนาไลน์แล้วเหรอ
ไม่มีที่อ่านเมนต์เลย
อุ้ยโทรศัพท์
ต้องมีอีกเครื่องหนึ่งไว้อ่านเมน
โทรศัพท์หนูไม่ได้ แบตจะหมดแล้ว
เจ็บหัว
อันนี้คือเอาไว้
นี่
เดี๋ยวชาร์จชาร์จ
นี่เจ็บหัวใจ
อ๋อจะครับครับครับเจ็บหัวใจต้องเอาแบตเสียบเพื่ออ่านเมนต์ถูกไหม
เจ็บใต้นม
จ้าจ้าจ้าแป๊บนึงนะ
จริงเจ็บตรงนี้จังมันเป็นกระเพาะปะ
โอ้ยมีเน็ตพี่นะขอเน็ตหน่อย
อืม
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปวดลิ้นปี่กินเยอะไปเฉยๆมันเจ็บลิ้นปี่มันแน่น
ขอเน็ตหน่อย
ไม่มีเน็ต
แล้วก็แชร์สิมันบอกอยู่ว่าเอ้ยไม่ใช่มันบอกว่าให้ดูเน็ตมันคือ มันอยู่นี่
มันต้องไปเอารหัส
อ้าวน้ำมันเล่นคอมเป็นด้วย
น่าจะได้ละ
ก็หนูก็เล่นทุกวัน
ไปเอารหัสจากตรงนู้นไป
ไม่เก่งอ่ะ
เอารหัสจากตรงนู้นไป
สวัสดีสวัสดีจ้ะ
ไหนรหัสตรงไหน
อันล่างอันล่าง
เอาละ
ต่อจาก Wi-Fi
ไหนอะอยู่ตรงไหน
นี่ใต้ทีวี
หรือปิดไปเลยแล้วก็เปิดแอร์
อืม
เอาปิดไปเลยเดี๋ยวเสียง ปิดไปเลยเดี๋ยวเสียงดัง
นี่นะคะทุกคน เลือกทีม การกระตุกการเดี๋ยวหนูเอาเล็บหน้าเป็นพี่ละกัน
ไม่หนาวเลยน้ำมันปิดด้วย
เวอร์ไปปะ
ทำไม31อ่ะ
ตอนนี้ไอ้นี่
เฮ้ย
เออ
พี่
ดูยังไงดูนี้ได้ไหม
พี่ 31เลยเหรอ
Search ช่อง
เดี๋ยวพักเดี๋ยวพักเดี๋ยวพัก
อ๋อ
Search
แป๊บนึงอุ้ยได้แข่งแล้วมันอ่านว่าอะไรคะทุกคน for
Silent Office
แปลว่าอะไรคะ
Silent Office น่าจะ
ทำงานออฟฟิศเหรอ
อ้อ
คือพี่เป็นอะไรอ่ะเอาจริง
เจ็บ
อุ้ยคนดู 167 คนเลย
ไหน
เจ็บ
อ่ะ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
เจ็บ
หนูกลัวค่ะ
พี่อย่าพูดเสียงดังพี่อย่าพูดเสียงดังมาเข้าไลฟ์
ฉันเจ็บเหลือเกิน
จริง
ไม่เอา
ตลกตลก
<laughs> อันนี้คือ
ไม่เอา
ละไอ Silent Office มันคืออะไร
ไม่ตอนแรกที่พี่เปิดอ่ะมันก็คือ 24
อืมเดี๋ยวมันขยับเอง
เสียงมันเข้าไปอ่ะหนูไม่โอเค
น่าจัง
ไม่มันต้องแต่งเป็นอะไรอ่ะอันนี้มันต้องแต่ง
พี่ลองเล่นปะ
แล้วทำไมขึ้นเคาน์เตอร์บาร์
เป็นอะไร อันนี้คือมันต้องแต่งเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมเต้นอยู่งั้นนะ
ทำไมหนูมันไม่ขยับเลยอ่ะมนอ่ะ ทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
เรานินทาชาวบ้านได้ปะ
มันเป็นที่มือถือ
ไม่ได้คนดูเยอะ
หรอ ทุกคนอยากฟังเรื่องนินทาอะไรเดี๋ยวฉันจะนินทาให้ฟัง
ที่ทำมันเลื่อนไม่ได้
เนี่ยนินทาชาวบ้านขึ้นเลยนะ เราเล่นไปนินทาชาวบ้านไป นินทาตัวเองดีกว่า
พักก่อน
เอานินทาตัวเองก็ได้ตอนเด็ก
เอ้ย
ไม่กล้าปิดไว้เดี๋ยวมันเป็นปัญหาอีก
จะปิดเลย
อันนี้เหรอ
กาลครั้งหนึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่มีเล่าให้ใน TikTok ฟังมันนิดเดียว
โอเคกูด ไม่อันนี้ YouTube พูดได้พูดอะไรได้
ไม่หมายถึงว่าใน TikTok มัน
แหมอยากได้เครดิตฉันนะ
ยังไง อ๋อจ้าจ้าจ้าพูดพูดพูดอ่ะพูด
โอ้ยออก
นี่แต่งตัวเป็นใคร
ไว้ค่อยเอาไปเล่าที่ใน TikTok ไงจะได้แบบเป็น
วัสั้น
secret secret
พูด TikTok ใน YouTube ได้เหรอ
ใช่
ได้ TikTok มัน
พูดตาย
หาจำไม่ได้นะคำนั้นไม่ได้นะ
อุ้ย
เธอโดนแบนฉันไม่ช่วยนะ
แบบว่ามันไม่ค่อยแบนเยอะเท่า
แต่
คือ YouTube
TikTok
คุณอังเขาก็บอกอยู่นะว่าอย่าทำเสี่ยงนะ
มันไม่เรื่องมากไง
อืมอืม
จริง
อ่า
ไม่แต่ตอนหนูไปประชุมกับคุณอังบอกว่าอย่าพูดถึงแพลตฟอร์มอื่นนะ จริงๆ
อืม
เห็นไหมตา
คนดังคือใคร
ฮะ
ใครคือคนดัง
พี่ยันตกลงมันต้องแต่งเป็นอะไร
ประชุม
เป็นพนักงานออฟฟิศไง
จริงเหรอแล้วมันแต่งอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่เอานี้ดีกว่านี้ไม่เอา
ทำไมหน้าเหลี่ยมจังอะ
เอาก็มันเป็นเกมเหลี่ยม
ก็เกมหน้าเหลี่ยมอ่ะ
เอาวันฮาโลวีนดีกว่าวันฮาโลวีน
ไม่มันเป็นทีมมันเป็นธีมของเขามันเป็นธีมออฟฟิศหนูจะแต่งแบบพี่ไป
อะไรอันนี้มันเป็นออฟฟิศ อ่ะแต่งแบบนี้เลย
ออฟฟิศหน้าผีจัง
ออฟฟิศยังไง
อ่ะเสร็จแล้วเราไปเที่ยวไหนก็ได้
พี่ไม่เข้าถึงอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยกว่าจะเซตได้แต่เออเป็นละ
ฮะ
ไหนแต่งเสื้อตรงไหน
เบียร์ล็อกรถเปล่าแม่จะเอาของในรถ
ไม่ล็อกแม่กุญแจอยู่ในตะกร้า
ล็อกหรือเปล่า
ไม่ได้ล็อกไอ้ล็อก
เป็น feel แบบ
ล็อกล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
เดี๋ยวมันล็อกเองค่ะน้องอ๋อยถ้าไม่ได้ล็อกก็
โอ้ยมีคน
เป็น feel แบบ
หวัดดีตายยัง
วัดไป
สวัส
สวัสดีกันแล้ว
แล้ววัดดีวัดไปแล้ว
สวัสดีแล้ว
พอดีแล้วมองเห็นแล้ว
อืม
แล้วมัน
เฮ้ยหนูอันนี้ออกยังไงอ่ะ
กระโดดออกดิ
โอเค
อันนี้คือเราต้องทำไงต่อ
กระโปรงกระโปรง
นัดจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนหรือว่าแบบโปรแกรมอื่นนะมันจะหลุด
ไหนขอดูดิ
แบบออกจาก map ได้แต่ว่าอย่าออกจาก
ไหนน้ำมันดูยังไง
Roblox อะ
น้ำมันวันนี้ดูยังไงดูยังไงเนี่ย เธออะไรกระโดดดึงดึง
ไม่คือหนูหาชุดอยู่
อุ้ย ทำไมของยายนัทอยู่ข้างล่าง
ใช่ของนัดอยู่ข้างล่าง
พี่ว่ากระโปรงกระโปรงเป็นไงดี กระโปรงแบบ
เราก็ต้องแต่งตัวออฟฟิศอ่ะ
ชอบกระโปรงแบบเซ็กซี่ว่ะ
โอ้ยชุดนี้ดีแล้ว
ชุดใคร
มันเปลี่ยนยังไงอ่ะ
น้ำมันอ่ะไอ้นัทอ่ะ
พี่น้ำมันเปลี่ยนไงอ่ะ
เพราะมันเป็นโซนแบบเป็น feel แบบ
ทำไมน้ำมันใส่แต่เสื้อในวะ
ไซเรนไซเรน
ไม่คือมันเปลี่ยนไง มันเปลี่ยนไง
ฮะ
อยู่ในตะกร้าค่ะ
เปลี่ยนไง
เอามาใส่เปล่า
เนี่ยไม่ได้
เออเอามาใส่เอามาใส่
ไม่ได้มันกดไงอ่ะมันอ่านว่าอะไร
คืออะไรอ่ะใส่ไงอ่ะ
คืออะไรใส่ไม่ได้ปกติพี่น่าใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ้าแล้วมันใส่ตรงไหนวะ อ๋อต้องทำตามลูกศรปะ
อ๋อต้องทำตาม
หนาวอ่ะ
อะไร เวอร์ปะ
อะไรวะเนี่ย
พี่หนูว่าพี่ว่าหนูเปลี่ยนดีปะ
เฮ้ยลืมจะลงคลิปนี่หว่า
พี่นานมันทำยังไงอ่ะ มันทำไงวะ
ทำไมยายนัททำไมยายนัททำไมจออย่างเงี้ย
บ่ายสอง
จออะไร
จอง ยังไง
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ทำไมจอพี่นาเป็นแนวตั้ง
หนูนอนอยู่นะ
อ่ะนอนแล้วนอนแล้ว
หนูว่ามันเป็นเพราะว่าแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมัน
ต้องมีเปลี่ยนอะไรอีกอะ ต้องเป็น
โอ้ยชุดเลิศนะเอาดี
ต้องใส่เล็บ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
เอาเล็บยาวๆเลยสับๆเอาแค่นี้ดีกว่า
ไหน
เอาสีอะไรดี
กดไลค์กดแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย
ๆพี่ว่าชุดนี้โอเคยังเป็นยัง
สีแดงเลย แล้วก็ โอ้พี่นามันต้องทำตามลูกศรของมนอะถ้า
ไอ้น้ำมันเธอทำอะไรอะโอ้โห
มันไม่ทำตามลูกศรมันไม่ได้อะ อะไรอะอันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรยอดวิวใคร
อ๋อนี่ไงใส่กางเกงได้ละอ่าเนี่ยอะ ต้องแต่งตัว
โอ้ยอันนี้ไม่เอาดีกว่านี้ไม่สวยเลยแก
สีเทาๆเอากันเนาะเอาตรงนี้
อ่ะโอเคเป็นเราเป็นสายฝอนะคะ
ทำไมดูยานัทไม่ได้อะสวัสดีครับแอลสวัสดีแอลหน่อย
แอลสวัสดีครับ ต้องแบบตั้งเสียงแอบเสียง
เสียงเป็นอะไรอ่ะเสียงเป็นอะไรอ่ะ
เออเสียงสอง
เสียงแอบแอบเสียงแอบแอบ
อ๋อ
อู้อะ
พี่เอาสีไหนดี
เราเอาข้อความออกยังไงวะ
น่าแล้วมัน ฮะ
ข้อความคืออะไรเอาออกไม่ได้
ไม่งั้นเราจะดูคนข้างล่างได้ไงอะ
อ๋อเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เรื่องไงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย
อ๋อนี่ไงพี่น้ำมนต์ใส่ได้แหละ
ไหนอะ
แต่มันขึ้นได้นิดเดียว
อ้าว
อุ้ยมนจะแต่งไม่ทัน
มันก็ขึ้นหมดเลย
พี่หมายถึงว่าพี่จะดูคนข้างล่างคือหมายถึง
แล้ว
อ่า
ของหนูอะเหรอ
อ่าอุ้ย180คนดูแล้วอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่
พี่นานมันดูไม่ได้มันใส่ไม่ได้แล้วมนไม่มีเสื้อใส่
ไม่มีเสื้อใส่ อันนี้เดินไม่ใส่เสื้อกันอยู่เหรอเนี่ย
ดู
อุ้ยหมดเวลาแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ทำเล็บเลย
สวัสดีค่ะเอ้ยทำไม60คนดูอีกแล้วอะ
ไม่มันเป็นอย่างนี้แล้วมันแบบ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ทำไมพวก ทำไมพวกเธอทำตัวแบบนี้ไม่มีมารยาทนะนะ
อ้าว
ฮะ
อันนี้คืออะไรแต่งตัวออฟฟิศ
คนนี้อัดเออคนนี้เอา
เอาให้สีอะ
โอ้ยมันนอกมากเลยอะ
เอาไป เอาไปหนึ่งแล้วกัน
อุ้ยแต่งโอ้ย
เทส
อย่าไปว่าเขา
เทสอะไรวะเนี่ยเทสต้นกล้วยตานีเหรอ
สีนีออนมาก
อุ้ยคนนี้ผิวเพื่ออุ้ยคนนี้เลิศ
โอ้โหผิวโดนไฟลวก
อุ้ยบูลลี่อ่ะ
แล้วดูท่าเขาดิ
ของใครนี่ของใคร
ไม่รู้อ่ะอ่ะให้สีแล้วกัน
สรุปเธอเลือกตัวไหน
คือมันไม่ใช่ของเราพี่อย่าไปติเยอะ
เอ้าไม่ใช่ของเราเหรอ
อืมจริง
ไม่ใช่ของเรา
เออไม่ใช่ของเรามันเป็น
อุ้ยขอโทษค่ะนึกว่าของน้อง ขอโทษเหลือเกินค่ะจากใจหัวใจจริงๆ
ก็บอกอยู่ว่าอย่าไปว่า
เอออันนี้คือของใคร
อันนี้ก็ของเราปะ
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่
อ๋อคือเราแต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็จะมาเดินแบบ
คือมันจะถึง
ใช่คือทุก
แข่งกันเหรอ
ใช่แล้วเราต้องแข่งกัน
คนจะต้องมาเดินแบบถูก
ตาตาต่ำโทษค่ะตาไม่ถึงค่ะขอโทษจริงหัวใจและหน่วยอกเลย
หน่วย
นี่ของหนูนี่ของหนู
เออ
นี่ของหนู
ขาดไม่ได้เลยเอาจริง
เราไป
ก็คือตรงนี้ทุกคนอย่างนี้หมดเลย
อ๋อทุกคนเดียวกันกันที่
ไม่เนียน
ใช่ คือหมายถึงว่าหน้าตาเป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกัน
อันนี้ของใคร
อันเนี้ยมน
หมดเลยแต่โอ๊ย
บอกไม่ได้แต่งตัวกดชุดไม่ได้
<laughs> ชุดอะไร
ให้หนึ่งอย่าง
อัน
หูแมว
อันท่านี่
เออไม่ได้ใส่ผ้า
นี่
ถ้าปวดหัว
แบบ
ไม่เป็นไรโอ้ใครวะเนี่ย
กัน
ดูชุดคุณพี่กับ สวัสดีจ้า
อันนี้ออกกำลังกายไม่อย่างกับชุดวอร์ม
อันนี้แบบธีมออฟฟิศนะพนักงาน
ชุดวอร์มแอโรบิกตอนเช้า
อันนี้คือเตรียมมานะ
ถามจริง ออฟฟิศอะไรวะจัง
ใส่ของออฟฟิศ
เรากลับเลยรีบไม่
ก็เลือกเขาดิ
เลยรีบออกมาทำ
ทุกคน
มันเหมือนติวๆเลย
สวยมากมาก
ปอก
แต่งวะเนี่ยอ๋อก็คือคนละ10 วิอ่ะกันทำ
ไม่คนละ5 วิ
ที่แข่งกัน
ก็จนมันไม่แล้ว
ใน YouTube ไงพี่
ไหนดูยังไงไม่เห็นมีเลย กดยังไง
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นเลย
ขาดแล้วเหรอขาดอีกแล้วเหรอ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ไอ้ลูกผ่าข้างใน
ไม่เอาค่ะแม่
คนนี้เฟี้ยว อ้าวแล้วพี่ออกทำไม
ไม่ขาดไม่ขาด ยัง
คน
ฮะ
คนดูกี่คน
คนดู 86คน
มีเยอะอยู่นะอุ้ยคนนี้วะแล้วคนนี้ติดอันดับ
เป็นการเริ่มต้นที่ดี
โอ้โหคนนี้ติดอ่ะ
เราไม่เล่น
ดีสวัสดีค่ะ
นอน
น้องนะคะ
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย หาชุดออกกันก่อนไหม หาเราชุดออกก่อน
ให้อยู่
อ้าว ไม่ต้อง
หนูได้ฉายาเป็นดาวรุ่ง
ใช่เหรอ
พี่ ดาวรุ่ง
เหรอ
เอาน้องปันปันเองมาคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคน
อุ้ยน้องปันปันคนนี้มาทุกไลฟ์เลยอ่ะน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
น้องเขาบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวเอามาดูสิ
พี่ไม่เล่น Roblox แล้วหรอคะเอ้าก็เล่นอยู่นี่
ฮะ
เขาบอกว่าพี่ไม่เล่น
ใช่ไม่ได้เออลำโพงไม่สำเร็จ
Roblox แล้วหรอ
อันนี้เล่นนะแต่ว่าเป็นอีก map หนึ่งนะ
เล่น Roblox อยู่ค่ะ เล่นอยู่นะทุกคนเล่นอยู่ เอาโทรศัพท์มาเดิน
อาตีมอันนี้คือ day at อะไรวะอ่านไม่ทันอะ
กินเลย ไม่ มันยังไม่ขึ้นให้
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว
ก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นให้อีกรอบ
ก็ใช่ไงแต่อยากรู้อีกรอบ
หนาวจัง
Day at the museum แปลว่าอะไรคะแบบวันที่ไป
ไว้ที่ไป
พิพิธภัณฑ์
ไหนวะ
ทำไมต้องไปพี่แต่งตัวเป็นปลาเลยอะ
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อุ้ยหนูว่าหน้าทรงนี้เลิศอะผมทรงนี้โอเค
คือพี่ ไหนอะ
อุ้ยผมทรงนี้ไม่เลิศเลย
คือมันแหลกจังเลยอะ
อันเนี้ยแบบ
พี่นัทเรามาเป็นคู่หูกันไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นัท นัทมาเป็นเพื่อนกันไหม
ฮะ
แบบพอเราถ้าเราจะเดินอะถ้าเราจะถึงเวลาเดินเราจะอยู่เป็นคู่กันแล้วคะแนนเราก็จะ
ยัง
อย่าง
รวมกันจริง
เลยค่ะเดี๋ยวไปโมมาอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อยากได้ผมฟาร่าอู้ อุ้ยผมทรงนี้เลิศอะคือ feel แบบ
นาวมาดูเล่นเกมเปล่า
ที่ร้านนี่อะไรกินได้ปะ
น่าจะต้มจับฉ่ายเจไม่ถามเพราะว่านะเดี๋ยวคนกินเจเขาไม่มีอาหารกิน
พี่ พี่ถามหน่อยพี่ถาม
พี่หิว
ต้ม
ๆทำไมมันแหลกจังเลยต้องแต่ง
เอาเหรอ
เออกาแฟไปไหนแล้วหิว
แหลก
อันนี้เข้าเที่ยงแล้วค่ะ
อะไรตอนนี้
เข้าบ่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมมันยังอยู่ตรงนี้อยู่อีกอะคือเราเดิน
ไม่
นาวมาเล่นเกมเปล่า
กันเสร็จแล้วนะเอาจริง เราเดินเล่นเรา
ไม่บางทีพอมันเป็นแบบเนี้ยมันต้องออก
เฮ้ย
ออกเออออกแล้วก็
จะหมดเวลาจะหมดเวลาแล้ว
เวลาเราไม่ได้เข้าเลย
ออกเป็นที่ สิการ์ด
ทำไมแหลกจังเลยอะ
วันไป museum ขอแบบเบา
น้าจิมมันไม่เจอซิม
มันต้องแต่งตัวเป็นปลา เราต้องแต่งทรงผมสีอะไรอะ เดี๋ยวนะจะแต่ง
ไหนขอ อ๋อ
เข็ดอ่ะ
มันไม่ยอม
ๆไป
อัปเดต
แล้ว
อาหารเลยอ่ะ
โอ้ยพักก่อน คือแบบมันไม่ได้อะเลยหลังจากนั้นนะพี่เข้าใจปะ
อะไรอ่ะ
มันต้องทำเล็บหรอกนะ คนสับๆเขาไม่ทำกัน
มาอย่ามาแต่งอย่ามาแต่ง
มาช่วยด้วยมันยังเดินไม่ถึงเลยนะตอนเนี้ย
อุ้ยใส่
ทำไมพี่นัทดูแบบเล่นง่ายจังเลยอะ
ที่ไม่เล่น Roblox แล้วเหรออันนี้แหละ Roblox
นี่ไง Roblox
ลองเปลี่ยน map ปะล่ะ
โอ้ยหนาวจัง
เออลองเปลี่ยน map อะเปลี่ยน map ไป
อุ้ยเดี๋ยวขอจบอันนี้ก่อนได้ไหม
ไม่เอาจะ
นาวเล่นเกมมา
อุ้ยจะหมดเวลาไม่เสร็จ
ออกแล้ว
กระปอกกระ
79คน
ทำไมมันแบบ
79คนดูอะไรกันคะ
น่าจะเครื่องค้างเฮ้ยมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะ
อ๋อ
ไม่ร้อนเลยนะ
อืม
มัน
จริงๆฉันก็กินเจได้นะ
หนูอยากกินอ่ะ
กินได้เจอะ
เอาไหม
อร่อยไหม
น่ะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
รอโดนแบบอย่างเดียวครับ เสร็จแล้ว อันนี้คือลุกไปแบบ museum
คือจะแต่งเป็นอะไร
อุ้ยลืมรองเท้าว่ะรองเท้าอยู่ไหนวะ
อืม32คนดู
คือเน็ตมันกากมากเลยตอนเนี้ย
ลองออกเข้าใหม่ไหม
นี่ไง
แต่ว่าภาพจอไม่อัปเดตเลยอะ
เฮ้ยพี่นันคนที่ให้เงินเรามื้อเช้าอ่ะเขาเข้าตามเราด้วยนะ
ใครให้เงินวะ
ให้เงินในเกม
ให้เงิน
กี่บาท
2,000 ล้านล้าน
จริงเหรอ
จริง
มีเรื่องจริงปะ
อันนี้เรื่องจริง
2,000 ล้าน
2,000 ล้านล้านล้าน คือแบบรวยแล้วอะตอนเนี้ย
พักจริงอ่ะ
เสียงฟินมาก
ขม
แล้วมันเหมือน ที่แม่หนูทำ
เออ
แปลว่าไม่อร่อย
อืม เธอไม่จำน้ำพริกเห็ดเหรออยากกินมากเลย
เฮ้ยคนดู100แล้วนะเอาจริง
ก็ไม่ได้มีใครบอกให้ทำก็เลยไม่ทำ
แต่ว่ามัน
วันนี้ยังอยู่ปะ
แต่ว่ามันค้างอ่ะ
เอาแม่เหอะ
ค้างแบบค้างเลย
เฮ้ยไปเอาใหม่ดิในตู้เย็นอ่ะ
เปลี่ยนเป็นชื่อ map อื่นปะ
ได้
อยู่ไหนไหนอะ
เอาน้ำเย็นหรือน้ำเย็น
เอาอะไรอ่ะ
เอาแบบนี้
อันนี้เมื่อกี้จะทำอะไรวะ
ในตู้เย็นตู้เย็นเล็กอ่ะ
อ๋อ
เปิดได้เลยเหรอ
อืม
อะไร
บอกก่อนก็ได้เปิดแล้วก็บอกก่อนว่าขอ
ก่อนไม่ก่อนจะเปิด ไม่ก่อนจะเปิดเอาน้ำไม่เย็นไปทดแทน
อะไร
แล้วก็หยิบน้ำเย็นออกมานึกออกไหม บอกว่าขอน้ำหนึ่งขวด ให้หยิบให้ปะ มึงแล้วหยิบให้น้องมันหน่อยมาใกล้
อืม
เสียงฟินมาก
อุ้ยของหนูอันนี้บทเยอะๆบทเยอะ
คือตอนเนี้ยมันแหลกแบบแหลกมากเลยอะ
งั้นแสดงว่ามันไม่หลุดใช่ป่ะมันแค่แหละ
อุ้ยนี่ไง แหลก
หนูว่ามันเป็นที่เครื่องหรือเปล่าคะมันแหลก
มันจะแหลกเหรอ
มัน
พี่ลองดูให้หน่อยดิ
อ่า
อุ้ยแบตเหลือ20ไหมไม่ดูละ
ทำไมโคมจัง
ขมมาก
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่เลย
ขอบคุณค่ะ
แบตจะหมดละ
อุ้ยอันนี้เลิศนะแต่คนนี้
เป็นไง
อาจจะไม่เหมาะกับการไป museum นะ แต่ก็สไตล์ใครสไตล์มัน
อืมทำไมหลุดอ่ะ
อ้าว
ขาดไปแล้วเหรอ
เครื่องหนูด้วยนะ หนูเล่น map ใหม่นะตอนเนี้ย
แล้วหนู
หนูเล่น map เก้าเก้าเก้าคืน
เดี๋ยวเล่นก้าวคืนด้วยดีกว่า
มันเดินไม่ได้มันแหลกอะแบบตัวเหลี่ยมเลยอะตอนเนี้ย
บ่าย3 โมงกว่าเราจะไปมอมานะ
สวัสดีครับอู้ทำไมเขามีแต่คนสวัสดี ถ้ามันอยากเล่นได้หลายๆวันบ้างอะ
สวัสดีจ้า
พี่ไม่ตัดคลิปหรอ
ก็จะไม่
กินอยู่ เข้ามาแล้วรบกวนทักทายด้วยนะจ๊ะ มาคนแรกกดหนึ่งมาคนสองกดสอง
ใครเพิ่งมากดสาม
อืม ใครที่ยังไม่มาก็กดหนึ่ง
มันจะกดได้ไงยังไม่มา
คือเป็นอะไร คือตอนนี้มันแหลกมากพี่นัทเดี๋ยวเพิ่งเข้าได้ไหมมันแหลก
อ๋อเครื่องมันแหลก
แหลกแบบเดินไม่ได้เลยตอนเนี้ย
แล้วของพี่แหลกปะ
ของพี่นัทก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่ของฉัน
ไม่แต่ว่า
ของพี่นัทก็อยู่เหมือนเดิม
พี่เปลี่ยนแมปแล้วนะ
เออ
แสดงว่ามันค้างต้องน่าจะต้องกด
มันค้าง
stream ใหม่เดี๋ยว stream ใหม่ดีกว่า
เฮ้ย90 คนดูแล้วอ่ะ
โอ้ทำไมเยอะ